สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy มีเมนูกุ้งกรอบคั่วพริกเกลือมาฝากเพื่อนๆกันครับ เป็นเมนูกับข้าวก็ได้หรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เป็นกับข้าวเนี่ยคลุกกับข้าวอร่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำซอสของคั่วพริกเกลือเนี่ยมีความเค็มเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความหอมของพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีด้วยนะครับ มาคลุกกับกุ้งทอดกรอบๆนะครับ ด้านในมีความกรุบๆของกุ้งนะครับ อร่อยแล้วก็เข้ากันเป็นอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกเป็นกุ้งขาวแกะเปลือกผ่าหลังนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเย็นจัดประมาณ สองร้อย มิลลิลิตรครับ ต่อไปเป็นพริกขี้หนูเขียวแดงนะครับ ประมาณ สิบห้า เม็ด รากผักชี สอง ราก กระเทียมจีนประมาณ สิบ กลีบครับ ต่อไปเป็นเนยจืด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรามาผสมแป้งสำหรับชุบกุ้งทอดนะครับ เราใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้าก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปครับ ค่อยๆเติมน้ำนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ คนจนน้ำเปล่ากับแป้งละลายเข้ากันนะครับ แล้วก็เนื้อเนียนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำกุ้งมาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับ ถ้าของใครตัวใหญ่ก็หั่นสักสามชิ้นนะครับ วันนี้เราใช้ตัวกลางๆก็หั่นครึ่งครับ จากนั้นเราก็นำกุ้งมาผสมกับแป้งได้เลยครับ คลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยเคลือบกุ้งให้ทั่วนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำมันลงในกระทะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ จากนั้นเราเบาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับนำกุ้งใส่ลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกุ้งเนี่ยเหลืองกรอบนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ถ้ากุ้งติดกันนะครับ เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบแยกนะครับ รอให้แป้งกรอบก่อนแล้วเราค่อยแยกนะครับ วิธีนี้จะทำให้แป้งเนี่ยมันไม่หลุดจากกุ้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำรากผักชีมาสับให้ละเอียดเลยครับ เราจะใส่รากผักชีลงไปคั่วด้วยนะครับ เพื่อทำให้มันเพิ่มความหอมนะครับ สับให้ละเอียดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาสับกระเทียมครับ เพื่อนๆจะใช้ตำเอาหรือจะใช้สับเอาก็ได้นะครับ ถ้าใครต้องการให้มันละเอียดเนี่ยเราก็เอาไปเอาไปตำได้นะครับ แต่ daddy ต้องการให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็ใช้วิธีการสับเอาครับ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูเขียวแดงครับ เราก็มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใครจะใช้พริกขี้หนูหรือพริกจินดาแดงก็ได้นะครับ แต่ถ้าพริกขี้หนูเวลาไปคั่วเนี่ยมันก็จะหอมขึ้นนะครับ เราก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งกระทะไฟกลางๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ เราจะคั่วเนยกับกระเทียมให้หอมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนยใช้น้ำมันแทนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีเนยเนี่ยมันก็จะหอมอร่อยขึ้นนะครับ พอกระเทียมกับเนยหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกกับรากผักชีลงไปครับ เราก็คั่วทุกอย่างให้หอมเลยนะครับ จากนั้นเราจะปรุงรสนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เคี่ยวต่ออีกสักครู่หนึ่งให้น้ำซอสเดือดนะครับ พอน้ำซอสเดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งทอดลงไปครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูกุ้งกรอบคั่วพริกเกลือครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับ แป้งนี่ยังจะกรอบอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกุ้งด้านในเนี่ยก็จะมีความกรุบๆนะครับ ตัวน้ำซอสที่เคลือบนะครับ มีความเค็มเผ็ดแล้วก็ตัดหวานนิดๆทำให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะครับ มีความหอมของพริกกระเทียมรากผักชีที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ เป็นเมนูที่คลุกกับข้าวแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ ใครจะทานเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ถ้าเราคลุกทิ้งไว้นานๆนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมันก็จะอ่อนลงนิ่มลงเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ทานตอนอุ่นๆร้อนๆจะอร่อยที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ